กันค่ะส่งบ้านไหนก็ได้ถึงเหมือนกันหมด พี่นุ่งอยู่ไหนเลยอู้ อ๋อใช่ไหมพี่แนทหนูแนทพี่แนทกับหนูไลฟ์อยู่ใช่ไหม ถึงว่าไม่มีคนน้อยไงในตอตอแสดงว่าต้องมีใครไลฟ์อยู่ แต่ว่าต้องทำอะไรกันอยู่ อยากกินกระทิงแดงอ่ะ จริง
มาก็ไปให้ไปลากกระทิงให้กินเหรอ
ลงไปซื้อไป
เอาตังค์มา
ตังกับกับนั่น
ในเซเว่นเราก็มี
ในกระเป๋าน่ะ เย็นไหมพี่
นู่นเซเว่น มันต้องทานเย็นๆนะ
ถ้าไม่เย็นก็ ให้กิน
เติมแข็งไหม
สวัสดี ค่ะพี่อ้วน พรุ่งนี้สายันก็เล่นด้วยไม่ได้ไม่ได้เล่นค่ะ เขาไม่ได้ค่ะ กล่องมาวันนี้ แม่ส่งติงให้นะจริงหรือเปล่าคะแม่ ได้แล้วนี่ไลฟ์ต่อต่อเมื่อกี้ได้ได้แล้วแม่ปานีให้สามร้อยแล้วก็ พี่สาวให้อีกสองร้อยเป็นห้าร้อย
น้ำมือ อะไรก็ได้
แม่โอนไปหกไปหนึ่งได้เลยค่ะแม่ขอบคุณนะคะให้สายันด้วยเนาะให้กองด้วยสามร้อยนี่พี่สุขใจจ้ะจะติ้งให้อีกแล้วเอามารวมกันเนาะ ก็ได้ค่าขนมแล้ววันนี้
ไม่ทิ้งชาเลยนี่มั้ย ไม่หิวข้าวอ่ะ
ขอความเมตตาซื้อมาสองขวดก็ได้
กินกี่ขวด
กินอะไรก็ซื้อมาพี่ป่ากินอะไรป่ะล่ะพี่
น้ำอะไรก็ได้ ค่อยคิดต้มใช่ไหม
ขอความเมตตาท่านมาต่อเติมจะยังเหมือนเดิมต่อยหนู ดัง ขอบคุณนะคะ นี่เราคุยไปแต่งหน้าไปเนาะ มันกริบมากเลยอะ cushion เนี่ย ดี สวัสดีค่ะ มันเป็น cushion ในเซเว่นขวัญจะบอกว่ามันดีมากเลยอะของอะไรอะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยทุกคน กริบเลยอะ ขวัญใช้แทนรองพื้นเลยอะ cushion แบบแต่แบบเออมันมันเหมาะสำหรับแบบว่าคนที่แบบ แต่งหน้าแบบว่าเนี่ยเล่นลิเกแต่งหน้าแบบต้องการความกริบอันนี้แบบ ในเซเว่นนะมีขาย สวัสดีพี่แอมค่ะ พี่แอมสู้ๆนะคะพี่อย่าคิดมากนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มันใช้ดีมาก พี่แคปเร็ว โชว์ไม่ได้มันจะให้ เนี่ย ดูยี่ห้อเนี้ยในเซเว่น ทันไหมทันไหมแคปทันไหม ชื่ออะไรวะอ่านไม่อ่านไม่ออก M E R R E Z C A แคปทันไหมคะ โอ้ยขอบคุณค่ะพี่สุขใจ โอ้ยขอบคุณนะคะ ว้าได้แปดร้อยแล้ว ได้ตังกินขนมแปดร้อยแล้ว ไม่แพงอ่ะพี่สองร้อยกว่าบาท ในเซเว่น โคตรกริบอ่ะใครที่ต้องการแบบความแบบว่า กริบจริงๆอ่ะ โอ้อันนี้ดี ดีจริง ตบแบบอึ้งอ่ะ cushion ถ้าใครที่ต้องการแบบว่าเออแต่งธรรมดาไม่ได้แต่งแบบออกงานออกอะไรเงี้ยก็ แนะนำให้แตะเบาๆนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเชิงแบบ เมอร์เลสกาอ่ะใช่ใช่ใช่เมอร์เลสกาค่ะ อืมเมอร์เลสกาในเซเว่น ของเมอร์เลสกา ตลับแบบนี้หาง่าย ใช้ดี ดีจริง ก็ซื้อ cushion มานะแต่ว่าโอ้โหพอมาเจอนี้แบบ เลิกใช้รองพื้นแล้วอะ ใช้อันนี้แทนได้เลยอะ คือกริบจริง เพราะว่าหน้าขวัญนะเป็นรอยสิวเป็นรอยอะไรไง เออแต่พออันนี้แบบอุ๊ย ตบทีเดียวแบบปึ้งอะ ดีจริงใช่ใช่ดีจริงค่ะสวัสดีพี่วันค่ะ สวัสดีพี่วันด้วยนะคะ ต้องลองต้องลอง อันนี้ไม่ได้ขายนะ <laughs> อันนี้บอกต่อเฉยๆว่ามันดี อ๋อพ่อขวัญเป็นคนอ่างทองค่ะ ขอบคุณพี่สาวพี่สุขใจด้วยนะคะ ขอบคุณของขวัญให้น้องด้วยพี่วานสวัสดีนะคะ <laughs> เติ้ลกำลังเล่นกับระบบใช่ไหมเติ้ลเอ้ย พี่ออกไปช่วยไม่ได้นะเติ้ล ไปหาเล่นกับเขาได้ยังไง ต่อให้พี่ช่วยพี่ก็ต้านแรงทัดทานของจิตฤทธิ์เขาไม่ไหวนะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ประนอม ขอดูหน่อยจ้าเดือนหน้ากลับไทย จะไปซื้อใช้ได้เลยค่ะพี่ในเซเว่นนะของเมล็ดก้าค่ะ นี่ของอันนี้ค่ะเมล็ดก้า โอ้พ่อขวัญน่าจะอยู่วิเศษชัยชาญค่ะน่าจะเป็นคนวิเศษชัยชาญ พอขวัญเกิดมาขวัญก็อยู่โคราชแล้วพ่อย้ายมาอยู่โคราชแล้วแต่ว่า แกก็ใช้ป้ายคณะว่าสมยศลูกอ่างทองเหมือนเดิมวันนี้เล่นที่นาวาติดลมรังสิตนะคะ ใครที่มาไม่ได้อย่าลืมกดเข้าไปซื้อกลุ่มปิดกันนะคะทุกคนวันนี้พี่โยขอกลุ่มปิด สี่พัน คนถ้า สี่พัน คนพวกขวัญก็จะได้รางวัลพิเศษจากพี่โยนุ่นก็จะได้สี่หมื่นขวัญจะได้สองหมื่นก้อง จะได้หมื่นห้า มันเป็น cushion ค่ะ แต่คือมันสะดวกอะไม่ต้องแบบไปคอยแบบว่าเอาฟองน้ำจุ่มน้ำหรืออะไรยังไงเลยคืออันนี้ตัวเดียวจบเลย มันดีมันดีก็เลย บอกต่อ แสดงคืนนี้ค่ะขวัญเอ่อกล้องขึ้นตอนสามทุ่มประมาณสามทุ่มครึ่งขวัญขึ้นตอนห้าทุ่มค่ะ ห้าทุ่มเป็นต้นไปห้าทุ่มหน่อยๆใช่วันนี้ก้องมาด้วยนะน้องชายขวัญมาด้วยนะเจ้าไรอ่ะ ใช่ค่ะ มีสมยศลูกอ่างทองเป็นคณะของพ่อขวัญเป็นคณะที่ขวัญ เล่นอยู่ประจำนะคะ ถ้าไม่ตรงกับของที่บ้านนะขวัญก็ มาของบ้านบารมีค่ะ จะมาทางนี้ สวัสดีนะคะพี่คิม เจ้าไรน่ารักฝากไว้ด้วยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าไรกันบ้างนะคะวันนี้เป็นงานครั้งแรกของเจ้าไรนะ ยังไม่ถึงสามพันคนเลยนั่นสิ อยากให้ทุกคนไปช่วยเลย ซื้อกลุ่มปิด พี่โยขอแค่สี่พันคนเองเหรอ คนละร้อยสี่สิบสี่บาทเอง มาช่วยกันซื้อกลุ่มปิดหน่อยนะคะ ถ้ากลุ่มปิดยอดทะลุสี่พันอ่ะพ่อขวัญได้รางวัลพิเศษจากพี่โยด้วยนะ
มีแต่คนแบบ
ถ้าพี่ๆเมตตาเนาะ
กิ่งกินอันไหนเอาเลย
สวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีน้องฝันก้องมาแล้วค่ะก้องมาถึงพร้อมขวัญ ก้องมาจาก นี่ <laughs> ซื้อทางบ้านฟ้าเลยค่ะเพจนาวาติดลมรังสิตนะคะ
มีแต่คนใหญ่นะ
เข้าไปได้เลย
คนเล็กไม่มี
แชทเข้าไปไปที่ไปที่แชทได้เลยค่ะที่บ้านฟ้า แล้วก็บอกเขาว่าขอซื้อกลุ่มปิด ขอบคุณนะคะโย เจ้าไรก็ไม่ได้มาค่ะยี่แปด ว่าที่บ้านขวัญมีงานไง ถ้าตรงกับที่บ้านขวัญไม่ได้มาค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตรงหรอกทุกคนน่าจะได้มา เยอะเลยล่ะ เพราะว่าแม่ใหม่ก็บอกว่าตรวจงานไปเลยลูก อันไหนมาไม่ได้ก็คอยบอกแม่ ขอบคุณนะคะโอกาสจากบ้านบารมีด้วย เนาะ ถ้ามีโอกาสตรงนี้ขวัญก็ คงไม่มีพี่ๆได้รู้จักขนาดนี้เนาะต้องขอบคุณ ผืนเวทีของสอนรักเพชรวิเชียร ที่ทำให้เราได้มารู้จักกันแล้วก็ต้องขอบคุณผืนเวทีของบ้านบารมีด้วย ที่ทำให้แบบ ได้มาเจอพี่ๆที่น่ารักแบบนี้ มาเจอคนรักคนเมตตาแบบนี้นะคะ พี่ตั๊กพี่ตั๊กมาเปล่าวันเนี้ยน้องมานะนาวาติลมรังสิตพี่ตั๊กมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าคะพี่ตั๊ก น้องก้องอยู่อีกห้องนึงค่ะก้องอยู่อีกห้องนึงพี่โยเปิดให้ ยี่สิบสองไปค่ะพี่ยี่สิบสองเจอกันนะ ไม่รู้เลยไม่เห็นมีใครบอกนะว่าใครจะมาเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอกเราเหมือนกัน <laughs> ขายสบู่สองร้อยบ้านวาย หนูเติ้ลอาบน้ำโชว์ขวัญช่วยไปซื้อหน่อยว้าย เราแต่งหน้าอยู่งี้เติ้ลกำลังอาบน้ำ <laughs> จริงเหรอ
จริงเหรอเข้าไปดู
เปิดดูดิเปิดดูดิ อาบน้ำอะไรกันอีกแล้วหนุ่มๆ สวัสดีนะคะพี่โมดาม คนใจดีมาเจอคนใจดีไง
พีเคกันแล้วก็อาบน้ำเหรอ
อ๋อแพ้ไม่รู้แพ้อะไรเขาอีกแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ
เล่นใครไปเล่นไปเล่นกับจิลิตเนี่ยนะ
แล้วเขาอยู่จอเล็กอะเขาอยู่จอติดนึงมองไม่เห็นเลย
อ๋อ ต้องดูช่องเติ้ล
เปิดเสียง เหรอแต่เขาไม่ได้ไลฟ์ขึ้นไลฟ์นะเขาเปิด
อ๋อถ้าขายได้สองร้อยบ้านใช่ไหมพี่กุ้งสวัสดีพี่กุ้งนะคะ สวัสดีพี่สาวที่น่ารักของขวัญด้วย ขอบคุณนะคะพี่กุ้งขอบคุณกำลังใจนะคะที่มีให้ขวัญตลอดด้วยทุกงานเลย คุณกำลังใจในด้อมของเรานะคะด้อมบ้านลมถ้าไม่มีกำลังใจขวัญก็ ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกันนะทุกคน กำลังใจหน้าจอเด้อโอเคเลยค่ะแม่ปานี ลูกรอเด้อรอให้พี่ๆแม่ๆเข้ามาเป็นกำลังใจกันในกลุ่มปิดนะคะ วันนี้สายยันมาด้วยนะอยากให้ทุกคนนะซื้อกลุ่มปิดเข้ามาดูกันเยอะๆ สวัสดีนะคะพี่กุ้ง เต้นท้าทายระบบกฤษดาโถทั้งไม่กล้าไปไปท้าทายเขานะ ขอบคุณนะคะพี่กรุงเลย ขอบคุณด้อมบ้านลมของเราด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ น้องสาวพี่น้ำน้องขาว น้องน้ำค้างโอ้วันนี้น้ำค้างจัดเต็มมากเลยอะ
จริงตกใจเลยกำลังเซ่อๆเลยสะดุ้งเลยอะ
ตกใจเหมือนกันเห็นก็ตกใจเหมือนกัน ขอบคุณน้องสาวมากนะคะ ไม่เคยแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเลยขอบคุณมากๆนะคะ อ้วน ค่อยโทรอยมายัง รอหน้าจอรอเลยค่ะ ใครไม่ซื้อกลุ่มปิดรีบเข้าไปซื้อได้เลยนะคะ ภายในสี่ทุ่มนี้ทุกคนไปซื้อกลุ่มปิดกันนะ แค่ร้อยสี่สิบสี่บาทเองได้ฟังเพลงคุ้มๆนะคะ เพิ่มบรรยากาศกัน รอเลยรอหน้าจอขอบคุณนะคะพี่ คิดถึงพี่กรุงแล้วเมื่อไหร่จะกลับสักที อยากให้กลับเร็วๆแล้ว ดีนะที่ยังมีแบบโลกอินเทอร์เน็ตให้แบบพี่กรุงได้แบบเข้ามาดูพ่อขวัญได้ด้วยไม่งั้นนะโหไม่ได้คุยไม่ได้เห็นหน้ากันเลย ยี่สิบแปดขวัญไม่ได้ไปนะยี่สิบแปดขวัญมีงานที่บ้านค่ะพี่ก็เลยไม่ได้ไป ยี่สิบแปดไม่ได้ไปเด้อ แต่ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจนะคะให้บ้านบารมีกันเยอะๆนะอืมกลับสักที ยี่สิบสาม อยากให้มาหาจังเลยพี่กรุง จะได้มากอดกันอีก
เขาไม่ได้ไลฟ์ เขาแค่เข้าร่วมเฉย
อ๋อ อยากให้มาหาบ้างเลย
วันนี้พี่จี๊ดมาเจอพี่จี๊ด
ใช่พี่จีดมา พี่อ้อมมา แม่ปิ๊กมา พี่หนึ่งมา พี่หมวยไปเชียงราย <laughs> เพื่อนถามตลอดเธอทำอะไร ชวนเพื่อนดูสักทีนะพี่เนาะเพื่อนติดใจไปด้วยอีก สวัสดีค่ะ พี่เป้กับเจม ได้ไปแทบทุกงานนะคะถ้าถ้ามันไม่ตรงกับที่บ้านของขวัญ ก็ภาวนาให้มันไม่ตรงกันเนาะ อ่ะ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  อ่ะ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  เดี๋ยวซื้อเน็ตซื้อเน็ตเพิ่มเย่ ให้ขวัญไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็เข้าไปดูนะคะ บ้านบารมี ไปสนุกสนานด้วยกัน ขวัญไม่ไปก็สนุกเหมือนเดิม เชื่อเถอะ ไม่ได้ไปแค่งานเดียวเอง นอกนั้นได้ไปหมดเลยเนาะ เดือนเนี้ย ไม่ได้ไปแค่วันที่ยี่สิบแปดวันเดียวค่ะ นอกนั้นขวัญได้ไปทุกงานเลย เติมนะ ขวัญว่ามันโอเคเลยอะ ไม่รู้นะ เพราะว่าขวัญแต่งแต่เวลาเล่นลิเกอย่างเงี้ย ปากำลังโกงเติ้ล <laughs> จิตลิศนี่นะ ทำไมทำลายเติ้ล กิ่งจิตลิศทำอะไรเติ้ลอ่ะ
ไม่รู้เขาออกแล้ว
จิตลิศเดี๋ยวเถอะเถอะ ไปแกล้งน้องทำไม นี่ ไปเดือดเป็นร้อนอะไรแทนเขาเนี่ย ยายฝาน ยายฝาน สวัสดีค่ะ ยี่สิบแปดขวัญมีงานของตัวเองที่นครสวรรค์นะ อยู่ใกล้ๆนครสวรรค์ไปเป็นกำลังใจกันนะคะ ลิเกสมยศล่วงทองเด้อ ไปเป็นกำลังใจให้ขวัญกับพี่ๆน้องๆได้
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
ใช่ค่ะนุไลฟ์อยู่ปะไม่รู้ลงหรือยัง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนวัดสุต
แกล้งเติ้ลช่ำเลยน่ะ ป้าบอกไม่ถึงสองร้อย แกล้งเติ้ล <laughs> โถทั้ง
วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนวัดสุตธรรมารามตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าร่วมดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่กลาง
ยอมยอมเข้าไปเถอะเติ้ล อยากให้ใส่ชุดสวยๆร้องเพลงบ้าง อืมมันเป็นอย่างนี้เขาแบบอยากให้เราสนุกอยากให้ใส่ชุดแบบว่า
ตั้งแต่ปีการศึกษาสองพันห้าร้อย ดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายหลักทั้งแปดข้อ
คือนุ่นอะใส่ชุดดำดง ยาวเลยวันเนี้ยแล้วก็
นาทีนักเรียนสามารถสอบเลือกสาม
พี่โอก็เลยบอกว่าขอแบบว่าให้ใส่ชุดแบบว่าอะไรก็ได้ฮาๆอะไรเงี้ย
เข้าโรงเรียนปิยชาติพัฒนาและโรงเรียนนครนายกวิทยาคมได้สำเร็จ
ยืนแบบยาวอะไรเงี้ยใส่ชุดเดียวยาวๆเลยใส่ชุดตลกตลกฮาๆเนี่ย
ในวันนี้มีถึงโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริระดับประถมศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครนายกยี่สิบเก้าโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จด้วย
อืม ก็เลยต้องเป็นไปในรูปแบบนั้น เราก็ต้อง ทำตามที่เจ้าของงานต้องการเนาะ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
โรงเรียนวัดสุตธรรมารามสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา พื้นฐานพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก
แต่งแบบไหนคือ ไปด้วยกันเราก็จะมีความสุข
สองของหมู่บ้านที่หมู่ที่หนึ่งบ้านเขาสวนและหมู่ที่สิบสามบ้าน
ขวัญปวดฟันเด้อ ปวดฟันที่มันครอบอะค่ะทุกคนเหมือนมัน
หลานข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอม
เกี่ยวกับ ขวัญ
พยาบาลโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
เจ็บฟัน
กิจกรรมที่ทอดพระเนตรได้แก่ห้องพยาบาลนักเรียนทุกคนเติบโตสมวัยส่วนหนึ่งมีภาวะฟันผุครูพยาบาลและทันตแพทย์แนะนำให้แปรงฟันเป็นประจำทุกเช้าและก่อนนอนใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์
เสียวมากเลย ห้ามหนีลงไหล
และส่วนหนึ่งเป็น
กล้องขึ้นสามทุ่มค่ะสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่ง แล้วก็
ช่วย
ขวัญกับนุ่นก็ขึ้นต่อกล้องประมาณห้าทุ่มค่ะห้าทุ่มหน่อยๆห้าทุ่ม
วิชาวิทยาศาสตร์สาธิตเรื่องการ
รอชมกัน
สอนให้รู้จักสังเกตและอธิบายหน้าที่ของรากและลำต้นได้
ขวัญขึ้นคู่กับนุ่นไง
กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้และสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้น ที่ห้องสมุดมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตอบปัญหาสารานุกรมไทยอ่านได้อ่านดีอ่านได้ทุกวัย
โอ้ยก็ดูสองช่องเลยไง
ทำให้เด็กอ่านคล่อง
ดูสลับกันเป็นกำลังใจให้กันซื้อของจิตลิกเสร็จแล้วก็
อ่านถูกต้อง ที่สำคัญคือตีความ ชัด อ่านได้ถูกต้อง
มาคุยกับขวัญก็ได้
กิจกรรมสหกรณ์มีเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ช่วยให้ความรู้
มาช่วยจิตลิกอุดหนุน ช่วยอุดหนุนจิตนิด
และมีสื่อการสอนตามชั้นดีเช่นนิทานและภาพเล่าเรื่องช่วยให้เด็กเข้าใจง่ายเรียนรู้ได้เร็ว
อุดหนุนเสร็จแล้วก็กลับมาคุยกันได้ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมหลวงพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ขวัญรออยู่ตรงนี้แหละ รอให้ทุกคนกลับเข้ามาคุยด้วย
ทรงส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนมีสื่อการสอนและอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัยเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติเรียนรู้จากของจริงที่สำคัญคือแต่ละกิจกรรมต้องเชื่อมโยงกับวิชาการต่างๆด้วย
โอเคไหม นุ่นยังไม่มาค่ะนุ่นคงจะแต่งตัวแต่งอะไรแล้วก็นั่นแหละ
และช่วยให้นักเรียนมีทักษะทางวิชาการที่ดีมีจิตสำนึกและจริยธรรมที่ถูกต้อง
มาที่หน้างานเลยว่าวันนี้นุ่นแต่งเป็นดำดง
ทำให้ดำเนินชีวิตได้ทันยุคทันเหตุการณ์ช่วยเหลือตัวเองได้และช่วยเหลือโลก
ขวัญก็จะเป็นสาวญี่ปุ่นแล้วล่ะวันเนี้ย
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้ทายาทผู้บริจาคที่ดินจากบ้านโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาท
กลัวทุกคนเบื่อไง เบื่อแย่เลยกองร้องคนเดียวไม่หรอก มันก็คืองานอะเนาะ
พร้อมพระราชทานพระราชวโรกาส
เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดขวัญก็เชื่อว่า
โครงการบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท
น้องชายขวัญก็จะทำเต็มที่เหมือนกัน
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องปรับอากาศ
<coughs> เมื่อเราได้รับมอบหมาย
สำหรับใช้ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ
สิ่งดีๆเข้ามาขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องคว้าไว้แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขวัญก็เชื่อว่าน้องก็ต้องตั้งใจทำมากๆสวัสดีค่ะ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าสุดาพันวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราช
จิมมี่